สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามชมนะคะซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็อัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงจีนค่ะต่อมานะคะก็ต้องเป็นคอนเทนต์นะคะที่เกี่ยวกับไป๋ลู่นะคะแอดวานคิดถึงไป๋ลู่มากเลยนะคะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหแอดวานกะว่าเนาะเดี๋ยวซีรีส์เรื่องไอ้ตำนานรักนะคะสวรรค์จันทรา on air เนี่ยแอดวานก็คงจะได้แบบเออพูดถึงไป๋ลู่เยอะๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ทีนี้อย่างที่เพื่อนๆคงจะรู้กันดีนะคะว่าแอดวานนี่เป็นแบบ นิยายมหาเทพไปซัวเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันมันมากๆเลยนะคะแล้วเรามาเห็นในเวอร์ชันละครซึ่งถ้าเราแยกนะแยกแบบว่าไม่ต้องพูดถึงนวนิยายต้นฉบับเลยอะคือละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ดีสนุกมีครบทุกรสชาติเลยนะคะแม้ว่าพระเอกฟันเย่นั้นจะตายซึ่งโอ้โหขัดใจมากเพื่อนๆค่ะฟันเย่เนี่ยต้องรู้นิดหนึ่งนะฟันเย่นี่คือภาคหนึ่งของท่านสัจเทพเทียนฉี่ของพวกเราเลยนะคะทีนี้ในละครเอามาเรียกได้ว่าปู้ยี่ปู้ยำมากเลย <laughs> ดังนั้นนะคะเดี๋ยวแอดวานเนาะจะเล่าในภาคของละครเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นแค่ละครล้วนๆนะคะเอาจับไปรวมกับไอ้จักรวาลเดียวกับตำนานรักสองสวรรค์ไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆที่ได้ยินหวานพูดแล้วต้องไม่สับสนนะคะห้ามห้ามนำเวอร์ชั่นละครเรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรานั้นไปกล่าวอ้างอิงใดๆทั้งสิ้นกับจักรวาลนะคะของซางกู่ไม่ได้เลยค่ะคนละจักรวาลคนละโลกกันเลยนะคะอืมขอให้มีค่ายอื่นเอาไปสร้างแล้วกันมหาเทพไปสัวนะคะส่วนเรื่องราวนะคะที่เป็นละครเดี๋ยวแอดวานจะเล่ารวดเดียวจบมันกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเหมือนนิทานแนวเสียนเสียอีกหนึ่งเรื่องค่ะซึ่งไปลู่ก็แสดงได้ดีมากๆนะคะอ่าวลุยเผิงแล้วก็แบบเออฉางหัวเซินทุกคน แสดงได้ดีหมดเลยนะคะตอนนี้นะคุณไปลูกของพวกเรานะคะเพื่อนๆคงจะได้เห็นเนาะเธอก็ยังคงแบบอัปเดตอยู่เป็นประจำบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะก็เธอตอนนี้อยู่ในอายุ สามสิบ ปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ดูหน้าตาก็เด็กมากเลยนะคะแล้วก็สวยมากขึ้นมากขึ้นด้วยล่ะค่ะคุณไปลู่นะคะก็เป็นดาราอีกหนึ่งท่านซึ่งมีนิสัยแบบเออลุยๆค่อนข้างจะเป็นนิสัยแบบเปิดเปิดกว้างเปิดใจนะคะรูปลักษณ์แล้วก็อุปนิสัยมีความโดดเด่นนะเพื่อนฝูงเยอะแยะในวงการบันเทิงเลยนะคะมีความจริงใจนั่นเองค่ะก็แน่นอนว่าทุกการขยับนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวของคุณไปลู่ก็จะได้รับการพูดคุยแล้วก็ความสนใจจากชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างดุเดือดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้ามีการโพสต์แบบแฟชั่นอะไรของเธอขึ้นไปบนเวยโปบ้างบนแพลตฟอร์มอื่นบ้างโต้องโต้อินอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีหัวข้อที่ร้อนแรงขึ้นเป็น hot search อยู่เป็นประจำเช่นเดียวกันนะคะอย่างในช่วงแบบช่วงนี้นะคะภาพอะไรที่คุณไปลู่โพสต์ขึ้นมาเธอก็แค่สวมชุดแบบเป็นเสื้อคลุมสีดำเนาะแจ็คเก็ตแล้วก็มีผ้าพันคอสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะแล้วก็ปล่อยผมสลวยยาวตามธรรมชาติบอกเลยนะคะภาพนี้ให้บรรยากาศแบบโอ้โหครับภายใต้ แสงไฟยามค่ำคืนนะคะ คุณไป๋ลู่ดูเหมือนกับเป็นนักศึกษาสาวคนหนึ่งกำลังเดินกลับหอพักอะไรประมาณนี้สวยแล้วก็สดใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังดูมีบุคลิกเป็นเหมือนกับเออนักวิชาการอีกด้วยค่ะ ก็เอาเป็นว่าเหมือนเทพธิดานะคะ ในเหมือนเหมือนดาวมหาวิทยาลัยกำลังเดินอยู่นะคะ <laughs> เป็นผู้ที่ทรงคุณความรู้อะไรประมาณนี้ก็คือภาพลักษณ์ของเธอนะคะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คุณไป๋ลู่ถ้าเพื่อนๆสังเกตอะเธอสวยขึ้นมากเลยนะ เธอมีโครงหน้าที่ชัดเจนนะคะ กว่าเมื่อก่อนเยอะแต่ก่อนจะมีแก้มแบบเออยุยๆออกมานิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้หุ่นเหินอะไรเงี้ยก็คือเพียวหรูหราหน้าตาคือแต่งตัวดีสดใสมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นด้วยว่ากำลังแบบเติบโตขึ้นมาเต็มที่ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็พอออกอีเวนต์กับอ้าวรุ่ยเผิงนะคะ ก็เห็นถึงเคมีแบบโคตรจะดีเลยนะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ ไป๋ลู่ <laughs> เป็นทั้งแบบเออเพื่อนนักแสดง เป็นนางเอก แล้วก็เป็นพี่สาวก็ได้ เป็นน้องสาวก็ได้ได้หมดนะคะ คือเห็นเคมีประมาณว่าจิกกัดอะไรได้เลยนะคะ ตีได้อะไรได้ ไม่ใช่ว่าอ้าวลุยเผิงจะมาตีไป๋ลู่นะ ไป๋ลู่ไงก็ตีเรียกอ้าวลุยเผิงอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าการออกอีเวนต์โปรโมทละครนี้คือให้สไตล์ที่สดใสแล้วก็สง่างามในขณะเดียวกัน แล้วก็แบบทำให้บรรยากาศนะคะของอีเวนต์ดีมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นบรรยากาศเหล่านี้นะง่ายๆ ไปที่ TikTok อะเพื่อนๆ แล้วก็ search คำว่าไป๋ลู่หรือว่าอ้าวลุยเผิงนะคะ ก็จะเห็นแล้วก็แบบเออดูแล้วก็สนุกดีแล้วก็มีไลฟ์เลยอะไรกันนะคะ สนุกค่ะคุณไป๋ลู่นะคะ ก็เป็นดาราสาวอีกท่านหนึ่งที่สามารถจะสวมเสื้อผ้าได้หลากหลายสไตล์ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่ไม่ซ้ำกันเนาะ อย่างถ้าเกิดสวมแจ็คเก็ตดำก็ให้ความรู้สึกแบบอืมเหมือนกับผู้ทรงความรู้เลยนะ เหมือนแบบคนเคร่งเรียน แต่ถ้าไปสวมกระโปรงสั้นๆนะแบบเออสีขาวบ้างอะไรบ้างที่เคยเห็นเธอสวมใส่แล้วก็ใส่เครื่องประดับเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ดูเธอสดใสสง่างามดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ นอกจากนี้ใส่ชุดแบบสไตล์ตรุษจีนเพื่อนๆสไตล์จีนสีแดงอะไรเงี้ยทรงผมนะคะฟูหวาที่ไป๋ลู่แบบเออแบบทำอะที่พวกเราเห็นนะคะ ก็ดูว่าเป็นสาวหวานนะคะ เหมาะที่จะแบบเออได้รับการแจกอังเปาก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างยิ่งเลย เพื่อนๆได้เห็นภาพในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะ โครงหน้าของคุณไป๋ลู่ก็เป็นโครงหน้าสาวสวยของจีนเนาะยาวๆเรียวๆนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วด้วยพลังจากดวงตา แต่ต้องเป็นดวงตาที่แต่งแล้วนะ คือถ้าเพื่อนๆเคยเห็นเคยเห็นคุณไป๋ลู่ในตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเนี่ยจะดูเหมือนว่าคุณไป๋ลู่จะมีช่วงหางตาที่ตกอ่ะคล้ายๆกับคุณอ่าคุณชมพู่อารยาของเมืองไทยของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นต้องแต่งหน้าแล้วตาก็จะดูมีพลังมากกว่าที่ที่ตอนไม่แต่งหน้านั่นเองค่ะ ส่วนอย่างไรก็ตามนะคะ ในจุดที่ไป๋ลู่นั้นนะคะ ก็แต่ก่อนเลยแต่ตอนที่เข้าวงการนี้ก็กว่าจะไต่เต้าขึ้นมาสู่แบบเบื้องหน้าได้ก็ต้องมาเนาะคุณอีเจิ้งก็ดูแลดีนะเพื่อนๆก็มาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่า การที่จะสนับสนุนดาราหญิงให้เป็นที่มีชื่อเสียงเนี่ยมันไปได้ช้ากว่าดาราชาย เพราะฉะนั้นแล้วขนาดตอนนั้นน่ะนานๆมาแล้วหลายปีมาแล้วเนาะคุณไป๋ลู่เข้ามาอยู่กับคุณอี้เจิ้งเนี่ยก่อนคุณฉีข่ายนะคะแต่ว่าทำไปทำมาคุณฉีข่ายดันเป็นที่รู้จักก่อนคุณไป๋ลู่อีกแต่ว่าก็เป็นรุ่นๆแบบรุ่นพี่รุ่นน้องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมีวันนั้นเสมอนะคะคือวันแรกแล้วก็ช่วงแรกที่อยู่ในวงการมันก็ต้องมาช้าหน่อยอะไรหน่อยมันอยู่ที่จังหวะนั่นเองค่ะก็คุณไป๋ลู่ตอนนี้นะคะอายุก็ไม่ได้ทำอะไรเธอเลยค่ะสามสิบปีก็ยังดูแบบโอ้ยมีความโดดเด่นหน้าตาเหมือนอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะพวกเราก็ควรจะต้องมีคุณไป๋ลู่เป็นไอดอลบ้างนะคะดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเองให้ดีค่ะแล้วก็เธอนั้นนะคะเป็นดาราอีกหนึ่งท่านที่แบบโอ้โหหลายๆสถานีเนี่ยอยากจะได้คุณไป๋ลู่ไปร่วมอีเวนต์ด้วยนะคะอย่างเช่นอีเวนต์ส่งท้ายปีเก่านะคะอีเวนต์แบบตรุษจีนอะไรเงี้ยค่ะคุณไป๋ลู่คืออยู่บนเวทีแล้วเธอสนุกดีนะคะอารมณ์เรียกได้ว่าเข้ากับแบบผู้คนได้ดีอะเอาง่ายๆงานการลงกาล่าดินเนอร์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะก็มักจะขาดคุณไป๋ลู่ไม่ได้ค่ะแน่นอนว่าเธอก็เลยแบบด้วย personality แบบนี้นะคะด้วยนิสัยด้วยการประพฤติแบบนี้เนี่ยเธอก็ได้รับความรักแล้วก็คำชื่นชมนะคะจากทั้งผู้ชมอย่างพวกเราเป็นจำนวนมากแล้วก็เพื่อนๆนักแสดงด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วเรื่องทักษะการแสดงนั้นนะคะอยากให้คุณไป๋ลู่ได้บทอื่นๆบ้างที่แบบแตกแตกต่างไปเนาะเพราะว่าเราสังเกตมาถ้าเล่นแบบเซียนเซียเนี่ยคือหลายๆบทบาทของคุณไป๋ลู่ของพวกเรานั้นมันไปเหมือนซ้ำๆกับจันทราอัสดงซึ่งจันทราอัสดงนั้นถือว่าเป็นจุดที่แบบปี๊ดที่สุดแล้วอ่ะของคุณไป๋ลู่ในจุดที่เป็นเซียนเซียนะคะแล้วก็ความความทุกข์ความเศร้าความทรมานความด่านเคราะห์อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่อยากจะให้คุณไป๋ลู่รับบทเศร้าๆอะไรแบบนี้เยอะนักนะคะอยากจะให้เปลี่ยนรูปแบบนะคะเป็นแบบอื่นๆนะคะที่มันมีความซับซ้อนหรืออะไรแบบนี้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าคุณไป๋ลู่ของพวกเรานั้นมีทักษะการแสดงที่แบบคือมันมันทะลุประหลอดไปแล้วอ่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นต้องหาบทอื่นๆมาเล่นบ้างเดี๋ยวก็แบบซ้ำแล้วมันไม่สามารถจะสลัดภาพของความเป็นจันทราอัสดงไปได้เลยเนาะอย่างตอนที่เราดูซีรีส์ตำนานรักนะคะสวรรค์จันทราเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันบางซีนมันแบบโอ้โหแต่แล้วนี่มันจันทราอัสดงมาเลยอะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์อารมณ์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเดี๋ยวคุณไป๋ลู่จะต้องมีโปรเจกต์อื่นๆนะคะออกมาให้พวกเราได้ชื่นชมกันนะคะไปเล่นแบบนั้นให้มากๆหน่อยก็ได้เนาะเล่รักวังคุณหนิงหรืออะไรแบบนี้นะคะก็น่ารักดี <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนั้นก็พีคสุดๆนะคะด้วยเพราะว่าเรื่องนั้นก็คู่กับคุณจางหลิงเหอด้วยอะไรด้วยนะคะก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยละค่ะก็อยากจะให้มีโปรเจกต์นะคะเยอะๆเข้ามาที่คุณไป๋ลู่ด้วยนะคะถือว่าในช่วงอายุนี้นะคะคุณไป๋ลู่นั้นมีสัญญาอยู่กับคุณ วี่เจิ้งนั้นอีกไม่นานแล้วนะคะ ทุกคนก็ลุ้นนะคะ มีแฟนคลับทางฝั่งจีนบางกลุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ ก็บอกว่าอยากให้ไป๋ลู่นั้นออกมา มีสตูดิโอที่แบบดูแลตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ จะได้มีความหลากหลายในการรับงานมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนก็เข้าใจทางอีเจิ้งได้ อีเจิ้งเองก็ไม่ได้อยากจะให้ไป๋ลู่ไปไหน เพราะว่าตอนนี้ไป๋ลู่ดังแล้วเพื่อนๆ <laughs> เออแล้วอีเจิ้งเขาก็แบบเออหุ้นใหญ่เนาะของเอเจนซี่เขาก็แบบเออไป๋ลู่ก็เป็นตัวทำเงินทำทองให้กับทางด้านบริษัทเยอะๆอะไรเงี้ยก็คงมีการพูดคุยกันเพราะว่าทั้งคู่นี้ก็เรียกได้ว่ามีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ ก็ระหว่างเจ้านายกับลูกน้องก็ค่อนข้างสนิทแล้วก็พูดคุยได้ด้วยสำหรับไป๋ลู่กับอีเจิ้งนะคะ คุณไป๋ลู่นานนะคะ ก็เป็นดาราอีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะ นอกประเทศจีนเป็นอย่างสูงอีกด้วยนะคะ เพราะว่ามีเหล่าบรรดาแฟนๆเนี่ยชอบเธอมากอย่างในประเทศไทยเนาะหวานก็มั่นใจได้เลยว่ามีกลุ่มที่แบบรักไป๋ลู่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไป๋ลู่กับทางด้านคุณหลัวอินซีของพวกเราเนาะก็เป็นอะไรที่พวกเรา <laughs> ยังคงมีเรืออยู่นะคะ แต่ว่าเป็นเรือที่ไม่ซีเรียสเพื่อนๆจริงๆนะอันหวานก็รู้สึกว่าเขาเป็นอะไรที่ combination แล้วน่ารักอ่ะเพราะว่าคุณหลัวอินซีค่อนข้างจะดูแบบเออเครียดๆนิดนึงใช่ไหมมีไป๋ลู่เข้ามาแย่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ชีวิตของทั้งคู่น่าจะแบบอืมมาเจอจุดที่พอพอดีได้นะคะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้จะแบบลุ้นจนเสียสุขภาพจิตอะไร เพียงแต่ว่าเห็นเคมีดีนั่นเองก็อย่างที่บอกว่าคุณไป๋ลู่ก็มีเขาเรียกว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่ถามว่าในปีนี้จะได้เห็นซีรีส์ของคุณไป๋ลู่อีกไหมหวั่นว่าได้ดูอีกเรื่องหนึ่งเพื่อนๆเป็นจีนแนวปัจจุบันเดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ เรื่องอะไรนะ Northward นะคะสำหรับเรื่องนั้นไปทางเหนือเพื่อนๆเรื่องนั้นนะคะ เดี๋ยวเรื่องนั้นน่ะเป็นซีรีส์ที่โอเคหวันเพิ่งพูดไปว่าอยากให้คุณไป๋ลู่ได้รับบทอื่นๆบ้างนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นบทที่ฉีกไปจากที่คุณไป๋ลู่เคยแสดงมา เป็นบทที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้เออถ้าเป็นแนวเนี้ยแนวสร้างแรงบันดาลใจแนวมีประโยชน์ต่อสังคม เรื่องนี้ก็จะลงที่ ซี ซี ที วี ด้วยนะคะ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะแบบปังๆแล้วกัน แต่ว่าก็เข้าใจได้นะไอ้ไอ้หนังแนวสร้างแรงบันดาลใจอะไรแบบนี้คือมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ดู ซึ่งจะไม่ใช่กลุ่มแบบตลาดที่เขาฮิตๆกันที่จะต้องมีจูบนัวๆที่จะต้องมีแบบไอดอลแบบเออเก๊กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจได้แต่ว่าเพื่อนๆอย่าพลาดสำหรับเรื่องไปทางเหนือ <laughs> ไปทางเหนือมันยังไม่ใช่ชื่อที่ได้รับการยืนยันนะชื่อภาษาไทยแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษมันมีแล้วนะคะก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ เพื่อนๆจำคุณไป๋ลู่ได้จากเรื่องอะไร เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เธอนั้นแสดงมาหลายๆเรื่องนะคะ ตั้งแต่แบบเป็น ตัวประกอบตัวเล็กตัวน้อยมาแนวเดียวกับเจ้าชิงอ่ะเพื่อนๆเพราะเด็กของคุณอี้เจิ้งจะมาแนวนี้ก็คือไปปรากฏตัวอยู่ในโปรเจกต์หลายๆเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะคะให้มี airtime เยอะๆจนกระทั่งสามารถจะยืนอยู่ข้างหน้าได้นะคะส่วนแอดหวานนั้นแอดหวานจำได้ว่าแอดหวานแบบเออประทับใจไป๋ลู่มาจากเรื่องที่เป็นนางมารนั่นแหละที่เล่นคู่กับฉือข่ายนะคะเรื่องนั้นโอ้ชอบมากเลยนะคะติดมากๆอ่ะเพื่อนๆ ติดมากเลยอ่ะรู้สึกว่าเป็นจอมมารที่แบบเท่มากเลยนะคะแล้วก็ตลกโกโก้ด้วยนะคะเออแล้วเพื่อนๆล่ะคะจำหน้าตาแล้วก็จำความเป็นไป๋ลู่ได้จากเรื่องอะไรนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ